ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ stake นะครับผมจากเว็บ Binance นะฮะ ก็คือการฝากออมดอกเบี้ย หรือเราจะกินเปอร์เซ็นต์จาก เหรียญเหรียญตัวเหรียญเหรียญนั้นนะครับผม ก็ทำตามผมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำตามด้วยนะครับ ครับ เข้าเว็บ Binance เลยนะฮะ ก็ก็หลักๆอ่าผมจะ stake เหรียญอ่า เป็นเหรียญตัวนี้เลยฮะ ที่เพิ่งเปิดเปิดตัวใหม่ให้ stake นะฮะ ก็ชื่อสกุล SOL นะฮะ สักครู่นะครับผม โอเคครับผม อย่างแรกเรากดเข้ามากดเข้ามาในเว็บนี้ก่อนเลยนะฮะอ่า มันจะมีบอร์ดนะครับผมเราผมกดเข้ามาบนบอร์ดกระดานประกาศนะฮะ มันจะมีเหรียญต่างๆให้เรา เห็นไหมฮะ มันจะมีให้เรา staking ได้เลยนะฮะ ก็คือหลักๆถามว่าเราเราต้องทำยังไง เราต้องเปลี่ยนเหรียญเป็นสกุลเขาก่อนครับผม ก็คือสมมติว่า เราจะ stake ตัว SOL ตัวนี้นะฮะ ก็กากบาทออกก่อนนะครับ โอเค แล้วก็มา search search หาเหรียญตัวนี้ครับผม SOL โอเค พอเรา search เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะดูว่าเหรียญตัวนี้มีสกุลอะไรที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้บ้าง มันก็จะมี บี ที ซี บี เอ็น บี บี ยู เอส ดี แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับผม ก็เราต้องมีสี่เหรียญเนี้ยสี่เหรียญสกุลใดสกุลหนึ่งเพื่อที่จะสลับเปลี่ยนเป็น SOL นะครับผม สมมติว่ามีเป็นเหรียญ บี ที ซี เอ่อ บี ที ซี ก็ได้ครับผม เป็น บี ที ซี นะฮะ ผมก็จะกดไปที่ บี ที ซี นะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะเลือกเป็นขายครับผม ถามว่าทำไมต้องขาย ก็ในเมื่อเรามี อ๋อ โทษทีครับผม เราต้องเลือกเป็นซื้อเป็นซื้อนะครับ ก็เรามี บี ที ซี อยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เราต้องการเปลี่ยน บี ที ซี มาเป็น SOL เราก็ สามารถเลือกซื้อได้เลยครับผม สมมติว่า เหรียญเหรียญตัวเนี้ย มันราคาบาทไทยคือเหรียญละ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทในตอนนี้นะครับผม เราก็ เราก็เลือกไปเลย สิบ ยี่สิบ เหรียญ แต่แต่ staking ในแต่ละครั้งรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดในเหรียญตัวเนี้ยมันจะได้เต็มที่แค่ ยี่สิบ เหรียญนะครับผม แต่ต่อ user นะครับ สมมติว่าเราเลือกเป็น ยี่สิบ เหรียญนะครับผม เราก็ซื้อ พอเราซื้อเสร็จเนี่ย เหรียญเราก็จะได้ พอเราซื้อซื้อเสร็จนะฮะ ตรงเห็นคำว่าจำนวนไหมครับ จำนวนมันจะกลายเป็น ยี่สิบ เหรียญตามที่เราซื้อไว้ โอเค พอเราซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็กลับไปหัวข้อ มาหน้าหลักครับผม แล้วก็ เข้ามาที่นะฮะ เห็นไหมฮะคำว่า hot นะฮะ launchpad นะฮะ เข้าหัวข้อ launchpad นะครับผม โอเคครับ อาจจะไวไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า อ๋อ โทษทีครับ พอดีผมน่าจะเข้า อ่า เข้าผิด อ่า เดี๋ยวเลือกมาที่ประกาศนี้ก็ได้ครับผม ง่ายดีนะครับ เอส โอ แอล โอเค Staking นะครับผม มันจะมี Lock Staking เราก็เลือกได้เลยครับ คราวนี้เมื่อกี้เราเราซื้อเหรียญตัวนี้ไว้ เอส โอ แอล ถูกต้องไหมฮะ มันจะมีให้เราเลือกนะครับผมว่า มีกี่วัน อ่า สิบห้า วันหมดแล้วนะครับ ส่วนเอาละ ซอสเอาไปแล้วนะครับผม เราดูมุมขวาบนของแต่ละเหรียญนะฮะว่าตัวไหนสามารถฝากได้บ้าง แต่ตัวนี้เราซื้อ เอส โอ แอล มาแล้ว เราก็ต้องหาที่มันสามารถ ได้ อ่า ในนี้ผมก็เลือกไปสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราดูเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะว่าอันไหนเยอะ คราวนี้ แต่คราวนี้ผมอ่ะ พอดีผมฝากตั้งแต่เมื่อคืนละ เอส โอ แอล ตัวเนี้ยผมผมฝากไว้ที่ สิบห้า วัน อ่ะ สมมติเราเลือกเป็น สิบ สิบ อ่า สามสิบ วันละกันนะครับ พอเลือกไป สามสิบ วัน เราเราก็กดคำว่า max ตรงเนี้ยฮะ แต่เรามี ยี่สิบ เหรียญถูกต้องไหมครับ เราก็ใส่ไป ยี่สิบ เหรียญ อ่า ยี่สิบ เหรียญ มันจะมีบอกนะครับผม ต่ำสุดคือ หนึ่ง หนึ่ง เหรียญนะครับ สูงสุดคือ หนึ่งหมื่น เหรียญ แต่รู้สึกว่าที่ผม อ่า สูงสุดได้ ยี่สิบ เหรียญ มันจะเพาะ สิบห้า วันครับผม อันนี้มัน สามสิบ วัน อ๋อ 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 สามสิบ วันถูกต้องนะฮะ พอเราสมมุติเราใส่เหรียญเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะติ๊กตรงนี้ฮะ ยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับผม ก็คือการฝากนี้คือเราจะฝากแบบล็อกเลยนะครับผม เราไม่สามารถถอนออกมาได้นะฮะ มันต้องครบ ระยะเวลาของมันก่อนนะครับผม พอเราเสร็จแล้วเราก็กด confirm ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับผม คราวนี้ พอถามว่า confirm แล้วเหรียญจะไปอยู่ไหน อ่า เรากากบาทออกนะครับ พอเรา confirm เรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่กระเป๋าเงินครับผม พออยู่ที่กระเป๋าเงิน เราก็จะมาที่หน้าตัวนี้ฮะ หัวข้อเนี่ยฮะ เป็นหัว มันเป็นหัวข้อฝากดอกเบี้ยอะไร การฝากดอกเบี้ย หรือเราฝากออมอะไรทั้งสิ้น มันจะอยู่หัวข้อตัวนี้แหละครับ อ่า S S อันนั้นตัวนี้ฮะ <laughs> ผมก็อ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ นะฮะ อันนี้ผมฝากไว้แล้ว ผมฝากไว้จำ จำนวนหนึ่งเหรียญ ฝากไว้ทดสอบ นะครับ ผมฝากไว้แล้วหนึ่งเหรียญ เห็นไหมฮะ ผมฝากไว้ ปริมาณคือ สิบห้า วันนะครับผม โอเคครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เท่านี้เราก็รอ รอเก็บดอกเบี้ยจากที่เขา ให้เปอร์เซ็นต์เรามา สิบห้า วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วันนะครับ แล้วแต่นะครับผม เงื่อนไข ครับ เท่านี้ เท่านั้นพอเราได้แล้ว เราก็จะเป็น มันจะเป็นดอกเบี้ยแล้ว เราก็จะเด้งเข้า มันจะเด้งเข้า เข้ามาในกระเป๋าเราอยู่ในอย่างนี้แหละครับ แล้วเราก็สามารถโอนย้ายถ่ายไปที่หัวข้อไปที่ spot ได้ หรือเราจะเปลี่ยนเหรียญเป็นเหรียญตัวอื่นแทนก็ได้เหมือนกันครับผม โอเคครับ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดปัญหาอย่างไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อ่ะ ผมอาจจะสอนไวไปนะครับผม